คือถ้าเผื่อใครที่กลัวร้อนนะฮะมาอยู่แคมป์แล้วกลัวร้อนจริงๆผมไม่ได้กลัวร้อนนะแต่ว่าอันนี้เอามา test ให้เขาดูเพราะว่าอยากทำแคมป์ที่มันเผื่อหน้าร้อนมีแอร์ด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวคืนนี้จะลองนอนรีวิวดูนะครับของ Jpx ตรงนี้มันจะมีท่อที่เอาความอากาศเข้ามาจากข้างนอกเป็นอากาศเย็นแล้วก็มีท่อความร้อนออกไปด้วยซึ่งมันต้องไปคนละที่กันแล้วก็ความเย็นเนี่ยจะพ่นออกมาตรงนี้รุ่นนี้เขาบอกว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้อง drain น้ำออกแต่เดี๋ยวลองดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงปิดไว้ก่อน
เราต่อไฟมาที่แอร์ของเราได้นะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะว่าผมประกอบแอร์ของ Jpx เอาไว้นะฮะ มันเป็นแอร์ เก้าพัน BTU นะ ซึ่งมันเป็นแอร์เคลื่อนที่ เดี๋ยวเราไป test กันว่ามันเย็นแค่ไหน ตอนนี้กลางคืน เข้าไปดูกันนะฮะ นี่ โอ้โห เย็นเจี๊ยบเนี่ยลมที่ออกมานี่นะครับ เย็นเจี๊ยบเลยฮะเต็นท์ของเราเนี่ยเมื่อเราปิดผ้าใบทั้งหมดเนี่ยนะครับแอร์ตัวนี้มันก็เลยทำงานได้ดีนะฮะเพราะว่าความเย็นมันก็จะถูกปล่อยมาเก็บไว้ในเต็นท์อันนี้นะครับอุณหภูมิภายนอกที่มันร้อนๆเนี่ยมันก็จะไม่เข้ามาเพราะว่าเต็นท์ canvas เนี่ยมันมีความหนาอยู่นะครับอันนี้เป็นข้อดีของการ นอนเต็นท์ canvas ก็คือว่ามันจะเก็บอุณหภูมิได้ดีนะครับตอนนี้ผมนอนสบายมากเลยอุณหภูมิประมาณตั้งไว้ที่ยี่สิบสองแต่ผมว่าตอนนี้มันก็จะใกล้เคียง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่ะผมถือว่า ตอนกลางคืนเนี่ยแอร์ตัวนี้ทำงานได้ดีมากๆละเดี๋ยวลอง test กันดูครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตนอนก่อนนะครับ อ่า